สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกข้อมูลสุขภาพกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีข้อมูลน่าสนใจมากๆค่ะ วันนี้จะเน้นไปที่เรื่องที่ดูเหมือนพื้นฐานนะคะ แต่ว่าสำคัญมากจริง ๆ ก็คือวิตามินกับแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายเรานี่แหละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า มีอะไรที่เราควรรู้เป็นพิเศษบ้าง
ครับผม เรื่องวิตามินแร่ธาตุนี่ สำคัญจริง ๆ ครับ เพราะร่างกายเราเนี่ยใช้ในแทบจะทุกกระบวนการเลยนะ ตั้งแต่สร้างพลังงาน ซ่อมแซมส่วนต่างๆ แต่ก็นั่นแหละครับ หลายคนอาจจะยังสับสนนิดหน่อย ว่าตัวไหนจำเป็นจริงต้องกินเท่าไหร่ แล้วทำไมอาหารที่เรากินกินกันอยู่ทุกวันเนี่ยอาจจะไม่พอ ซึ่งเรื่องนี้มีคำตอบซ่อนอยู่ครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เลยร่างกายเราสร้างเองไม่ได้ไงครับ ต้องพึ่งจากข้างนอกเกือบทั้งหมดเลย
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง งั้นเรามาเริ่มแกะข้อมูลกันเลยดีกว่าค่ะ คุณหมอท่านแบ่งวิตามินเป็น 2 กลุ่มใหญ่นะคะ ตามคุณสมบัติการละลาย คือละลายในน้ำกับละลายในไขมัน เราควรจะเริ่มที่กลุ่มไหนก่อนดีคะ
ถ้าให้แนะนำนะครับ น่าจะเริ่มทำความเข้าใจกลุ่มที่ละลายในน้ำก่อนเลยครับ ก็คือวิตามิน B กับวิตามิน C เหตุผลง่ายๆเลยครับ เพราะว่า 2 กลุ่มนี้เนี่ยร่างกายเราเก็บตุนไว้ใช้ได้ไม่นานว่างั้นเถอะครับ ส่วนที่มันเกินจากที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันนะครับ มันก็จะถูกขับออกทางปัสสาวะไปซะส่วนใหญ่ พูดง่าย ๆ ก็คือต้องเติมให้มันพอดีพอดีทุกๆวันนะครับ วันไหนได้ไม่พอก็คือวันนั้นก็ขาดไปเลย ไม่เหมือนพวกละลายในไขมันที่ยังพอมีเก็บไว้บ้าง
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง เข้าใจแล้วค่ะ มิน่าล่ะคะถึงต้องใส่ใจเป็นพิเศษเลย แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ จากข้อมูลที่คุณหมอให้ไว้คือ วิตามินกลุ่มนี้เนี่ยค่อนข้างจะ บอบบางมาก ๆ เลย เสียไปง่าย ๆ แค่โดนความร้อน โดนแสง หรือแม้แต่การหั่น อย่างข้อมูลบอกว่าแค่หั่นแตงกวาทิ้งไว้เนี่ย วิตามินซีก็หายไปได้ตั้ง 78%เลยล่ะคะ โห แบบนี้การหวังจากอาหารอย่างเดียว อาจจะได้ไม่เต็มที่จริง ๆ นะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ ใช่เลย นั่นเป็นเหตุผลสำคัญมาก ๆ เลยครับว่าทำไมการทานเสริมถึงอาจจะจำเป็นหรือเข้ามามีบทบาทมากขึ้น โดยเฉพาะยุคนี้ที่อาหารมันผ่านกรรมวิธีเยอะเนาะทั้งความร้อนแสงการเก็บรักษาต่างๆเนี่ยมันทำให้วิตามินกลุ่มนี้หาไปเยอะพอสมควรเลยครับ ทีนี้ว่าถ้าพูดถึงประโยชน์ของวิตามิน B นะครับโอ้โห ต้องบอกว่าหลากหลายมากครับ ตั้งแต่เรื่องพื้นฐานเลย ระบบประสาท การเผาผลาญให้ได้พลังงาน จนไปถึงเรื่องที่เกี่ยวกับโรคเรื้อรัง อย่างเช่นเบาหวานเนี่ยครับ โดยเฉพาะ B1 B6 B12 ที่พบว่าผู้ป่วยเบาหวานมักจะ พร่องหรือขาดได้ง่ายกว่าคนทั่วไป แล้วก็แถมยาเบาหวานบางชนิด ก็อาจจะส่งผลให้วิตามินกลุ่มนี้ในร่างกายลดลงไปได้อีกด้วยนะครับ
ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ข้อมูลยังบอกอีกว่า วิตามิน B6 B9 หรือที่เราเรียกว่าโฟเลตนะคะ แล้วก็ B12 เนี่ยมีบทบาทสำคัญมาก ๆ ในการช่วยลดสารตัวหนึ่งชื่อว่าโฮโมซิสเตอีน ที่ถ้ามีสูงๆในเลือดเนี่ยจะไม่ดีเลย ทั้งกับหลอดเลือดแล้วก็สมองด้วยค่ะ การควบคุมระดับสารนี้ ก็เลยอาจจะมีส่วนช่วยป้องกันความเสี่ยงเรื่องสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ได้ด้วยนะคะ แถม B6 ยังเชื่อมโยงกับเรื่องอารมณ์ อาจจะช่วยเรื่องภาวะซึมเศร้าได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
ถูกต้องครับ ส่วนวิตามินซีนี่คนส่วนใหญ่จะคุ้นเคยกันดีเรื่องเสริมภูมิคุ้มกันนะ ช่วยให้เม็ดเลือดขาวทำงานได้ดีขึ้น แต่จริงๆแล้วหน้าที่สำคัญอีกอย่างของเขาเลยก็คือการสร้างคอลลาเจนครับ ซึ่งเป็นโครงสร้างสำคัญของเนื้อเยื่อต่างๆ ในร่างกายเรา รวมถึงหลอดเลือดด้วย เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาแบบเลือดออกตามไรฟันง่ายๆ หรือเด็กๆที่เลือดกำเดาไหลบ่อยๆเนี่ย การได้รับวิตามินซีเพียงพออาจจะช่วยได้นะครับ เพราะมันทำให้หลอดเลือดฝอยเราแข็งแรงขึ้น ไม่เปราะไม่แตกง่ายนะครับ นอกจากนี้ก็แน่นอนครับ มีส่วนช่วยป้องกันโรคเกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือดด้วย
ฟังดูแล้วนี่สำคัญทั้งคู่เลยนะคะ แล้วถ้าเราอยากจะเสริมล่ะคะ ควรจะเลือกแบบไหนดี ปริมาณเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าเหมาะสมคะ
ครับสำหรับวิตามิน B นะครับก็แนะนำให้มองหาที่เป็น B complex หรือวิตามิน B รวมที่ระบุความแรงไว้ค่อนข้างชัดเจนหน่อย เช่น B50 หรือ B100 นะครับ ตัวเลขนี้มันจะหมายถึงวิตามิน B ตัวหลักๆนะครับ อย่าง B1 B2 B3 B5 B6 เนี่ยมีปริมาณประมาณ 50 หรือ 100 มิลลิกรัมต่อเม็ด ซึ่งถือว่าสูงกว่าพวกวิตามินรวมทั่วๆไป MTV หรือ B complex ที่ราคาถูกมาก ๆ ที่อาจจะมี B1 แค่ 1-2 มิลลิกรัมอะไรแบบนั้น คือการได้รับในปริมาณที่สูงขึ้นมาหน่อยเนี่ย มันจะช่วยให้เห็นผลในแง่ของการทำงานของระบบประสาท หรือการเผาผลาญได้ดีกว่าแค่ป้องกันโรคขาดวิตามินพื้นฐานนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องดูที่ปริมาณของ B แต่ละตัวด้วย ไม่ใช่แค่เห็นว่าเป็น B complex แล้วจะเหมือนกันหมดเนาะ แล้ววิตามิน C ล่ะคะ ควรเลือกยังไงดีคะ
วิตามินซีเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดเรื่องการดูดซึมอยู่บ้างครับ คือร่างกายเราดูดซึมได้ทีละน้อยๆนะครับ ถ้าเรากินปริมาณสูงๆปรื๊ดเดี่ยวเข้าไปเนี่ย ส่วนที่เกินมันก็จะถูกขับทิ้งไป ดังนั้นรูปแบบที่แนะนำเลยก็คือแบบที่มันค่อยๆ ปล่อยออกมาครับ ที่เรียกว่า sustain release หรือ time release ขนาดก็ประมาณ 500 ถึง 1,000 มิลลิกรัมต่อวันกำลังดีครับ การที่มันค่อยๆ ปล่อยออกมาทีละนิดๆเนี่ยจะทำให้ร่างกายมีเวลาดูดซึมไปใช้ได้เรื่อยๆ ตลอดวัน มันก็จะมีประสิทธิภาพมากกว่าแบบเม็ดธรรมดาที่ละลายพรวดเดียวนะครับ
ชัดเจนเลยค่ะ แล้วเรื่องเวลาทานล่ะคะ มีคำแนะนำไหมคะว่าควรทานตอนไหนดีที่สุด
อ๋อ เรื่องเวลาทานวิตามิน B เนี่ยนะครับ มันมักจะช่วยให้ร่างกายเรารู้สึกสดชื่น ตื่นตัวขึ้นมาหน่อย ก็เลยแนะนำให้ทานตอนเช้า หรืออย่างช้าก็ตอนกลางวัน พร้อมมื้ออาหารไปเลยครับ ไม่ค่อยแนะนำให้ทานตอนเย็น เพราะอาจจะรบกวนการนอนได้นิดหน่อย ส่วนวิตามินซีนะครับ ก็ทานตอนเช้าหรือกลางวันพร้อมอาหารได้เหมือนกัน การทานพร้อมอาหารก็ช่วยลดเรื่องระคายเคืองกระเพาะได้ด้วย แต่มีข้อควรระวังนิดนึงครับ คือ ไม่แนะนำให้ทานวิตามินซีปริมาณสูงๆ ตอนเย็นๆ หรือก่อนนอน เพราะมันมีข้อมูลว่าอาจจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดนิ่วในทางเดินปัสสาวะได้ในบางคนนะครับ ก็เลี่ยงไปทานตอนเช้าหรือกลางวันดีกว่า
ค่ะ ได้ข้อมูลชัดเจนมาก ๆ เลยสำหรับกลุ่มแรก วิตามิน B และ C ที่เหมือนเป็นสิ่งที่ต้องคอยเติมให้ร่างกายทุกวันเลย ทีนี้เราขยับมาดูกลุ่มที่ 2 กันบ้างนะคะ คือวิตามินที่ละลายในไขมัน ซึ่งก็มี A D E K กลุ่มนี้จะต่างจากกลุ่มแรกตรงที่ร่างกายเราเก็บสะสมไว้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ กลุ่มนี้ร่างกายสามารถเก็บสะสมไว้ในตับและก็เนื้อเยื่อไขมันได้ครับทำให้ไม่จำเป็นต้องได้รับทุกวันเป๊ะๆเหมือนกลุ่มแรก แต่ว่าการมีระดับที่เพียงพอสะสมไว้อย่างสม่ำเสมอเนี่ยก็สำคัญมากๆนะครับ โดยเฉพาะในการป้องกันพวกโรคเรื้อรังต่างๆ และในกลุ่มนี้เนี่ยมีตัวหนึ่งที่ยกให้เป็นเหมือนพระเอก หรือตัวเด่นที่สุดเลย นั่นก็คือวิตามินดีครับ
อ๋อ ทำไมวิตามินดีถึงได้รับบทพระเอกเลยล่ะคะ มันมีความพิเศษยังไงคะเนี่ย
เหตุผลหลักๆ เลยนะครับ คือวิตามินดีเนี่ยมีบทบาทสำคัญต่อสุขภาพองค์รวมของเรามาก ๆ เลยครับ แต่กลับกลายเป็นวิตามินที่คนส่วนใหญ่ โดยเฉพาะคนไทยเราเนี่ยอาจจะถึง 90%เลยนะครับ ที่มีภาวะพร่องหรือว่าขาดวิตามินดีไป สาเหตุสำคัญก็คือไลฟ์สไตล์ปัจจุบันของเรานี่แหละครับ ที่เราหลีกเลี่ยงแสงแดดกันมาก กลัวดำ กลัวฝ้า ทาครีมกันแดดใส่เสื้อผ้าปกปิดมิดชิดกันหมด ทั้งที่จริง ๆ แล้วแสงแดดเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดเลยนะครับ ในการกระตุ้นให้ผิวหนังเราสร้างวิตามินดีได้เอง นอกจากนี้กลุ่มผู้ป่วยโรคตับหรือโรคไตก็มีความเสี่ยงที่จะขาดวิตามินดีสูงเหมือนกัน เพราะว่าอวัยวะเหล่านี้จำเป็นต่อการเปลี่ยนวิตามินดีให้อยู่ในรูปที่ร่างกายนำไปใช้งานได้นะครับ
ฟังดูเหมือนเป็นปัญหาที่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะคะเนี่ย แล้วประโยชน์ของวิตามินดีที่ว่าครอบคลุมมากๆนี่มีอะไรบ้างคะ เห็นข้อมูลพูดถึงเยอะมากเลย
ครับผม ประโยชน์หลักๆ ที่คนส่วนใหญ่รู้จักกันก็คือช่วยเรื่องการดูดซึมแคลเซียมทำให้กระดูกแข็งแรง อันนี้ใช่ครับ แต่จริง ๆ แล้วบทบาทของวิตามินดีเนี่ยไปไกลกว่านั้นเยอะมากครับ มันทำงานคล้ายๆฮอร์โมนตัวหนึ่งเลย ที่ส่งผลต่อระบบต่างๆ ทั่วร่างกาย มีส่วนช่วยในการควบคุมความดันโลหิตนะครับ ผ่านการไปยับยั้งเอนไซม์ตัวหนึ่งชื่อเรนิน อาจจะช่วยชะลอความเสื่อมของไตได้ด้วย ช่วยให้ตับอ่อนทำงานได้ดีขึ้น ในการสร้างแล้วก็ตอบสนองต่ออินซูลิน ซึ่งอันนี้ก็เกี่ยวกับเบาหวานโดยตรงเลย รวมถึงป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด ป้องกันภาวะสมองเสื่อมอัลไซเมอร์ แล้วก็ยังมีบทบาทสำคัญมาก ๆ ในการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน แล้วก็ป้องกันมะเร็งด้วยนะครับ มีข้อมูลชัดเจนเลยว่า ผู้ป่วยใน ICU ที่ระดับวิตามินดีในเลือดต่ำเนี่ยมีความเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนแล้วก็เสียชีวิตสูงกว่ากลุ่มที่วิตามินดีไม่ต่ำครับ
โห ประโยชน์นี้รอบด้านจริง ๆ เลยนะคะเนี่ย แล้วแบบนี้เราควรจะเสริมยังไงดีคะ มีคำแนะนำเรื่องรูปแบบแล้วก็ปริมาณไหมคะ
ครับคำแนะนำโดยทั่วไปนะครับ ควรเลือกทานในรูปแบบวิตามิน D3 ครับ ซึ่งเป็นฟอร์มที่ร่างกายเรานำไปใช้ได้ดีที่สุด ส่วนปริมาณที่แนะนำสำหรับผู้ใหญ่ทั่วไปเลย ก็คือประมาณ 5,000 IU หรือ International Units ต่อวันครับ เป้าหมายคือการรักษาระดับวิตามินดีในเลือดของเรา ที่เรียกว่า 25 hydroxy vitamin D ให้อยู่ในช่วงประมาณ 50-60 นาโนกรัมต่อมิลลิลิตร ngml หรือสูงกว่านั้นนิดหน่อย ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นระดับที่เหมาะสมสำหรับการป้องกันโรคเรื้อรังต่างๆ ได้ดีนะครับ ในบางกรณีอย่างเช่น ผู้ป่วยมะเร็งเนี่ย คุณหมออาจจะต้องการระดับที่สูงกว่านี้อีก เช่น 70 ngml ขึ้นไป แต่นั้นก็ควรจะปรึกษาแพทย์เป็นกรณีกรณีไปครับ
5,000 IU ฟังดูอาจจะสูงกว่าคำแนะนำเดิมๆ ที่เคยได้ยินมาเหมือนกันนะคะ ทำไมถึงแนะนำระดับนี้ล่ะคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ คือคำแนะนำเดิมๆเนี่ยอาจจะเน้นแค่เรื่องการป้องกันโรคกระดูกอ่อนในเด็กหรือกระดูกพรุนในผู้ใหญ่แค่นั้น แต่ข้อมูลงานวิจัยในช่วงหลังๆ มาเนี่ยครับ มันชี้ให้เห็นประโยชน์ของวิตามินดีในระดับที่สูงขึ้น ต่อระบบอื่นๆ อย่างที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นี้ โดยเฉพาะเรื่องการป้องกันโรคเรื้อรัง การเสริมภูมิคุ้มกัน ซึ่งมันต้องการระดับในเลือดที่สูงกว่าเดิมอะครับ อย่างไรก็ตามการรับประทานในระดับ 5,000 IU ต่อวันสำหรับผู้ใหญ่ทั่วไปนี้ถือว่าค่อนข้างปลอดภัยนะครับ แต่ถ้าใครไม่แน่ใจจริง ๆ การไปตรวจระดับวิตามินดีในเลือดก่อนที่จะเริ่มเสริม ก็เป็นทางเลือกที่ดีครับ จะได้รู้ว่าเราขาดมากน้อยแค่ไหน
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นการปรับตามข้อมูลใหม่ๆ เพื่อประโยชน์ที่ครอบคลุมมากขึ้นนี่เอง แล้ววิตามินตัวอื่นๆ ในกลุ่มละลายในไขมันล่ะคะ A E K มีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
มาดูกันต่อเลยครับ วิตามิน A นะครับ หลักๆ เลยคือเรื่องสายตา โดยเฉพาะการมองเห็นในที่มืด แล้วก็สุขภาพผิวพรรณช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดได้บ้าง แล้วก็ยังสำคัญต่อระบบภูมิคุ้มกันทำให้เยื่อบุต่างๆ ของเราแข็งแรง ลดโอกาสติดเชื้อได้ง่าย แล้วก็มีส่วนช่วยป้องกันมะเร็งด้วยนะครับ แต่มีข้อควรระวังนิดนึงคือ การทานวิตามิน A ในรูปฟอร์มสำเร็จเลยที่เรียกว่าเรตินอลในปริมาณสูงๆ ต่อเนื่องนานๆเนี่ย มันอาจจะสะสมแล้วก็เป็นพิษต่อตับได้ ทางที่ปลอดภัยกว่าก็คือ ทานในรูปของโปรวิตามิน A ครับ เช่นเบต้าแคโรทีนหรือแอสตาแซนทีน ซึ่งร่างกายเราจะค่อยๆ เปลี่ยนเป็นวิตามิน A ตามที่ต้องการเอง แบบนี้ปลอดภัยกว่าเยอะครับ แต่ก็ต้องทราบไว้นิดนึงว่าสารกลุ่มแคโรทีนอยด์พวกนี้ ถ้าทานเยอะๆเนี่ยอาจจะทำให้ผิวเรามีสีออกเหลืองๆส้มๆ ได้นิดหน่อยนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ถูกใจคนที่อยากมีผิวขาวใสเท่าไหร่
อ๋อ เป็นข้อมูลที่ต้องรู้ไว้เลยนะคะ เรื่องสีผิว แล้ววิตามิน E ล่ะคะ เห็นว่ามีหลายรูปแบบเหมือนกัน
ใช่ครับ วิตามิน E เนี่ยมี 2 กลุ่มหลักๆ ที่ควรรู้จักกันนะครับ คือโทโคฟีรอลซึ่งอันนี้เป็นฟอร์มที่พบได้ทั่วไป หาซื้อง่าย ราคาไม่แพง เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีตัวหนึ่ง มีงานวิจัยสนับสนุนว่า การทานในขนาดประมาณ 400 IU ต่อวัน อาจจะช่วยลดปัญหาไขมันพอกตับได้ด้วยนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งคือโทโคไทรอีนอล อันนี้เป็นฟอร์มที่โครงสร้างต่างออกไปเล็กน้อย คือมันเป็นแบบไม่อิ่มตัว ว่ากันว่ามีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระที่แรงกว่า โดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวกับสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด การลดคอเลสเตอรอล และก็มีศักยภาพในการต้านมะเร็งที่น่าสนใจมากๆ แต่ข้อเสียคือมันจะหาซื้อยากกว่า แล้วก็ราคาสูงกว่าโทโคฟีรอลพอสมควรเลยครับ
อ้อ ค่ะค่ะ ต่างกันที่โครงสร้างกับประโยชน์เด่นๆ นี่เอง ตัวสุดท้ายในกลุ่มนี้แล้วค่ะ คือวิตามิน K
ครับผม วิตามิน K ก็มี 2 รูปแบบหลักๆ ที่ต้องแยกกันนิดหนึ่งนะครับ คือ K1 ฟิโลควิโนน อันนี้พบมากในผักใบเขียวต่างๆ หน้าที่หลักของ K1 คือช่วยในกระบวนการแข็งตัวของเลือดครับ คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยขาด K1 นะครับ ถ้าทานผักเพียงพอ แต่ตัวที่สำคัญกว่า และก็มักจะพูดถึงกันเยอะในการทานเสริม คือ K2 เมนาควิโนนครับ ร่างกายเราสร้าง K2 ได้บ้างจากแบคทีเรียที่ดีในลำไส้ของเราเอง แล้วก็พบในอาหารหมักบางชนิด โดยเฉพาะนัตโต้หรือถั่วเน่าญี่ปุ่นนะครับ แต่ปริมาณที่สร้างได้หรือได้รับจากอาหารเนี่ย อาจจะไม่เพียงพอสำหรับทุกคนเสมอไปครับ
แล้ว K2 มันสำคัญกว่า K1 ในแง่ไหนหรอคะ ทำไมถึงเน้นตัวนี้ในการเสริมเป็นพิเศษคะ
K2 เนี่ยนะครับ มีบทบาทสำคัญมาก ๆ ที่ทำงานคู่ไปกับวิตามินดีเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ วิตามินดีเนี่ยช่วยให้ร่างกายเราดูดซึมแคลเซียมจากอาหารเข้ามาได้ดีขึ้น ใช่ไหมครับ แต่ K2 เนี่ยจะทำหน้าที่เหมือนตำรวจจราจร คอยนำพาแคลเซียมเหล่านั้นไปส่งให้ถูกที่ถูกทาง คือให้ไปสะสมที่กระดูกและฟัน ไม่ให้มันหลงทางไปเกาะตามผนังหลอดเลือด หรือตามเนื้อเยื่ออ่อนๆอื่น ๆ ซึ่งการที่แคลเซียมไปเกาะผิดที่ผิดทางนี้แหละครับ ที่เป็นสาเหตุสำคัญของหลอดเลือดแข็งตัว เพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจ และก็ยังอาจจะทำให้เกิดนิ่วแคลเซียมในไตได้ด้วย ดังนั้น K2 จึงสำคัญมากในการรักษาสุขภาพทั้งกระดูกและหลอดเลือดไปพร้อม ๆ กันเลยครับ รูปแบบ K2 ที่แนะนำก็คือ MK7 นะครับ เพราะมันอยู่ในร่างกายเราได้นาน ออกฤทธิ์ได้ต่อเนื่องกว่ารูปแบบอื่น ปริมาณที่แนะนำก็คือประมาณ 100-120 ไมโครกรัมต่อวันกำลังดีครับ
ภาพตำรวจจราจรนี่ชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะ ทำให้แคลเซียมไปอยู่ในที่ที่ควรอยู่จริง ๆ สรุปว่าวิตามินกลุ่มละลายในไขมันทั้งหมดนี้เลย ทั้ง A D E K เนี่ยควรทานพร้อมอาหารใช่ไหมคะ เพื่อให้ไขมันช่วยในการดูดซึม
ถูกต้องครับ ควรทานพร้อมมื้ออาหารหรือหลังอาหารทันที มื้อไหนก็ได้ครับที่มีไขมันเป็นส่วนประกอบอยู่บ้าง จะช่วยให้การดูดซึมวิตามินกลุ่มนี้ดีขึ้นอย่างชัดเจนเลยครับ
เอาล่ะค่ะ เราผ่านกลุ่มวิตามินทั้งสองชนิดไปแล้ว ทีนี้มาถึงอีกกลุ่มที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ และที่สำคัญคือ ร่างกายสร้างเองได้เลยแม้แต่น้อย นั่นก็คือแร่ธาตุค่ะ
ใช่ครับ แร่ธาตุก็จำเป็นต่อการทำงานของร่างกายอย่างมากเลย แบ่งคร่าวๆได้ 2 กลุ่มตามปริมาณที่ร่างกายต้องการนะครับ กลุ่มแรกคือแร่ธาตุหลัก major minerals อันนี้ร่างกายต้องการเยอะหน่อย คือมากกว่า 100 มิลลิกรัมต่อวัน ตัวอย่างก็เช่น แคลเซียม โซเดียม ฟอสฟอรัส ซึ่งส่วนใหญ่เรามักจะได้รับเพียงพอหรือบางทีอาจจะเกินพอด้วยซ้ำจากอาหาร โดยเฉพาะโซเดียมกับฟอสฟอรัสนะครับ แต่ก็มีบางตัวในกลุ่มนี้ที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะพิจารณาเสริมได้ คือโพแทสเซียมครับ อันนี้สำคัญมากในการปรับสมดุลความดันโลหิต ช่วยต้านฤทธิ์ของโซเดียม แหล่งที่ดีในอาหารก็พวกผักใบเขียว กล้วย ฝรั่งอะโวคาโดอะไรพวกนี้ครับ แมกนีเซียม ตัวนี้เป็นเหมือนดาวเด่นอีกตัวเลยครับ เกี่ยวข้องกับปฏิกิริยาในร่างกายเราเนี่ย โอ้โห กว่า 300 อย่าง ช่วยควบคุมความดันโลหิต เป็น cofactor สำคัญเลยนะครับ ในการที่ร่างกายจะเปลี่ยนวิตามินดีไปเป็นรูปที่ออกฤทธิ์ได้ ช่วยการทำงานของกล้ามเนื้อ ลดการเกิดตะคริว แล้วก็อาจจะช่วยบรรเทาอาการปวดหัวไมเกรนได้ด้วย แหล่งอาหารก็มีในพวกธัญพืชไม่ขัดสี ถั่ว เมล็ดพืช ผักใบเขียวต่างๆ แต่ก็อย่างที่ว่าครับ ดินสมัยนี้อาจจะมีแร่ธาตุน้อยลง การเสริมก็เป็นทางเลือกหนึ่ง รูปแบบที่แนะนำคือคีเลตครับ เช่นแมกนีเซียมไกลซิเนตหรือซิเตรต พวกนี้จะดูดซึมได้ดีกว่า แล้วก็ระคายเคืองกระเพาะน้อยกว่า ปริมาณเสริมที่แนะนำทั่วไปก็ประมาณ 200-400 มิลลิกรัมต่อวันครับ อีกตัวก็ซัลเฟอร์หรือกำมะถัน อันนี้เป็นส่วนประกอบสำคัญของกรดอะมิโนบางชนิด และก็สารต้านอนุมูลอิสระสำคัญในร่างกายอย่างกลูตาไทโอน พบในอาหารที่มีกลิ่นเฉพาะเฉพาะหน่อยเช่น กระเทียม หอมใหญ่ ไข่ บรอกโคลี ประมาณนั้นครับ
การน้อยๆล่ะคะ ที่เรียกว่าแร่ธาตุรอง trace minerals ต้องการน้อยกว่า 100 มิลลิกรัมต่อวัน แต่ก็ขาดไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ขาดไม่ได้เด็ดขาดเลยครับ ถึงต้องการน้อยแต่สำคัญมากๆมากๆเลย และกลุ่มนี้มีหลายตัวที่น่าสนใจ แล้วก็คนมีความเสี่ยงที่จะขาดได้ง่ายด้วยนะครับ เช่น ไอโอดีนครับ อันนี้จำเป็นสุดๆเลยสำหรับการสร้างฮอร์โมนไทรอยด์ซึ่งควบคุมการเผาผลาญพลังงานของร่างกายเราทั้งหมด แล้วก็สำคัญมากๆต่อพัฒนาการทางสมอง โดยเฉพาะในเด็กเล็ก ๆ ข้อมูลที่น่ากังวลก็คือ มีรายงานว่าเด็กไทยจำนวนไม่น้อยเลยนะครับ ที่อาจจะได้รับไอโอดีนไม่เพียงพอ ซึ่งมันส่งผลต่อระดับสติปัญญาหรือ IQ ได้เลย ในผู้ใหญ่เอง การขาดไอโอดีนเรื้อรัง ก็อาจจะเชื่อมโยงกับการเกิดซีสต์ที่เต้านมหรือรังไข่ได้ แล้วก็ปัญหาไทรอยด์ทำงานผิดปกติด้วยครับ โดยความสำคัญขนาดนี้ ทางการก็เลยมีนโยบายบังคับให้เติมไอโอดีนในเกลือบริโภค แล้วก็อนุญาตให้เติมในอาหารบางชนิดด้วยครับ อีกคู่คือโครเมียมกับวานาเดียม สองตัวนี้มีบทบาทเกี่ยวข้องกับการทำงานของฮอร์โมนอินซูลินครับ ช่วยให้น้ำตาลเข้าสู่เซลล์ได้ดีขึ้น การขาดก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะดื้ออินซูลินและเบาหวานได้
แล้วมีกลุ่มไหนในแร่ธาตุรองที่ถือว่าสำคัญมากๆมากๆเป็นพิเศษอีกไหมคะ เหมือนเคยได้ยินว่ามันเกี่ยวกับสารต้านอนุมูลอิสระอะไรแบบนั้นด้วย
ใช่ครับ ใช่เลย ตรงนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจและสำคัญมาก ๆ เลยครับ คือกลุ่มแร่ธาตุ zinc สังกะสี copper ทองแดง แมงกานีส และก็ซีลีเนียมนะครับ บางทีอาจจะรวมธาตุเหล็กเข้าไปด้วยนิดหน่อย แร่ธาตุ 4-5 ตัวเนี้ยร่วมกับวิตามินอีกบางตัวนะครับ อย่างเช่น A C E B2 B3 ถือเป็นวัตถุดิบสำคัญที่ร่างกายเราใช้ในการสร้างระบบป้องกันตัวเองจากอนุมูลอิสระเลยครับ
โห ร่างกายสร้างระบบป้องกันตัวเองได้ด้วยเหรอคะ หมายความว่ายังไงคะเนี่ยช่วยขยายความให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ ลองนึกภาพตามง่าย ๆนะครับ ทุกๆ ครั้งที่ร่างกายเราเผาผลาญอาหารให้เป็นพลังงาน หรือเวลาเราเจอสิ่งกระตุ้นจากภายนอก เช่น มลพิษความเครียดต่างๆ เนี่ย มันจะเกิดของเสียชนิดหนึ่งขึ้นมาครับ เรียกว่าอนุมูลอิสระ free radicals เปรียบไปก็เหมือนกับสนิมที่มันเกิดขึ้นในร่างกายเรานะครับ เจ้าสนิมพวกนี้มันไม่ดีเลย เพราะมันจะไปทำลายเซลล์ต่างๆ ของเราทำให้เซลล์เสื่อมสภาพเร็วขึ้น เกิดริ้วรอย ความแก่ชรา และที่สำคัญคือมันเป็นต้นเหตุของโรคเรื้อรังต่างๆ มากมายเลยครับ แต่ร่างกายเราเนี่ยฉลาดครับ มันมีกลไกในการสร้างสารกำจัดสนิม หรือสารต้านอนุมูลอิสระ antioxidants ขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับอนุมูลอิสระเหล่านี้ ซึ่งเอนไซม์ต้านอนุมูลอิสระที่ร่างกายเราสร้างเองได้เก่งๆ เนี่ย อย่างเช่น SOD Superoxide Dismutase Catalase Glutathione Peroxidase พวกนี้ครับ มันต้องการแร่ธาตุ 4-5 ตัวที่เราพูดถึงเมื่อกี้ zinc copper แมงกานีสซีเลเนียมเหล็ก เป็นเหมือนชิ้นส่วนสำคัญหรือ cofactor ในการทำงานของมัน ถ้าเรามีวัตถุดิบเหล่านี้ให้เพียงพอ ร่างกายก็จะสร้างเกราะป้องกันความเสื่อมนี้ได้ดีขึ้นมากครับ
สุดยอดเลยค่ะ เพิ่งรู้เลยนะคะเนี่ยว่าร่างกายเรามีระบบผลิตสารต้านสนิมขั้นเทพขนาดนี้ซ่อนอยู่ข้างใน ถ้าเราแค่ทำหน้าที่ส่งวัตถุดิบคือแร่ธาตุกับวิตามินที่จำเป็นพวกนี้ให้เพียงพอ ร่างกายก็จะดูแลตัวเอง ชะลอความเสื่อม ป้องกันโรคได้จากภายในเลย แบบนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ใช่เลย นี่คือแนวคิดของการดูแลสุขภาพเชิงป้องกันที่สำคัญมากๆเลยครับ คือสนับสนุนให้กลไกธรรมชาติของร่างกายเราเองเนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
แต่พอมาคิดดูจริง ๆ แล้ว การจะทานอาหารให้ได้แร่ธาตุรองจำเป็นเหล่านี้ครบทุกตัวเลยในปริมาณที่เหมาะสมทุกๆวันเนี่ย ดูจะเป็นเรื่องที่ ท้าทายมาก ๆ เลยนะคะ เพราะแต่ละตัวก็อยู่ในแหล่งอาหารที่ต่างกันไปอีก
เป็นเรื่องยากจริง ๆ ครับในทางปฏิบัติ อันเนี้ยยอมรับเลย การทานเสริมในรูปแบบ multi mineral หรือแร่ธาตุรวมเนี่ยจึงเป็นทางเลือกที่สะดวก และก็ช่วยให้เรามั่นใจได้ระดับหนึ่ง ว่าจะได้รับแร่ธาตุรองที่จำเป็นเหล่านี้ครบถ้วน คำแนะนำสำคัญในการเลือกนะครับ ควรจะดูรูปแบบของแร่ธาตุด้วยครับ พยายามเลือกที่เป็น amino acid chelate ซึ่งมันหมายถึงการเอาแร่ธาตุเนี่ยไปจับกับกรดอะมิโน เหมือนเป็นการห่อหุ้มแร่ธาตุเอาไว้ทำให้ร่างกายเราดูดซึมได้ง่ายขึ้นมากๆครับ เหมือนกับว่าร่างกายเรารู้จักกรดอะมิโนอยู่แล้ว ก็เลยพาแร่ธาตุเข้าเซลล์ไปด้วยได้ง่ายขึ้น ลดโอกาสที่แร่ธาตุต่างๆ มันจะตีกันเองตอนดูดซึม แล้วก็มักจะระคายเคืองกระเพาะน้อยกว่ารูปแบบเกลือแร่ธรรมดาธรรมดาด้วยครับ
วันนี้เราได้เจาะลึกข้อมูลวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นกันแบบครบเครื่องมาก ๆ เลยนะคะ ตั้งแต่วิตามินกลุ่มที่ละลายในน้ำอย่าง B และ C ที่ต้องเติมทุกวันเลย วิตามินกลุ่มละลายในไขมัน A D E K ที่เป็นเหมือนผู้พิทักษ์ระยะยาวของเรา แล้วก็ปิดท้ายด้วยกลุ่มแร่ธาตุทั้งตัวหลักตัวรอง โดยเฉพาะกลุ่มสำคัญอย่างซิงค์ copper แมงกานีส ซิลิเนียม ที่เป็นหัวใจสำคัญให้ร่างกายเราสร้างเกราะป้องกันสนิม หรืออนุมูลอิสระได้เอง
ครับผมก็หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ แล้วก็อาจจะช่วยจุดประกายให้เราลองคิดต่อไปอีกนิดหนึ่งว่า เอ๊ะ นอกเหนือจากการเลือกทานสารอาหารที่จำเป็นให้เพียงพอแล้วเนี่ย มันยังมีวิธีอื่น ๆ ในการใช้ชีวิตประจำวันของเราอีกไหมนะ ที่เราพอจะปรับเปลี่ยนได้ เพื่อช่วยลดการสร้างสนิม หรืออนุมูลอิสระในร่างกายเราตั้งแต่ต้นทางเลย เช่น การจัดการความเครียด การนอนหลับให้เพียงพอ การออกกำลังกายที่เหมาะสม หรือการหลีกเลี่ยงมลพิษต่างๆ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะส่งเสริมให้เรามีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนในระยะยาวได้ครับ
หากชอบเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ ฝากกดไลค์และกดติดตาม subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ